สวัสดีครับของดีมีคุณค่าประจำหมู่บ้านเรานะครับก็ทุกๆหมู่บ้าน ย่อมมี อ่าของดีอยู่ในตัวนะครับ อยู่ที่ว่า หน่วยงานไหนหรือชาวบ้านหรือตัวเราจะ มาจะช่วยกันอนุรักษ์แล้ว ประหยัดเงิน ไม่ต้องไปเที่ยวท่องเที่ยวไกลนะครับ เพียงแต่เราร่วมมือร่วมใจช่วยๆกันเราก็จะได้แหล่งท่องเที่ยวที่ อ่าสวยงามธรรมชาติ มากๆเลยนะครับอันนี้ถ้าเกิดว่าใครรู้จักชายน้อยตั้งอ่า เอ่อแรกๆนะฮะจะเห็นว่าช่วงหน้าแล้ง ผมจะมาเล่นน้ำที่นี่ประจำนะครับจะมาเล่นน้ำที่นี่ประจำแต่ตอนนี้ทางอ่า อบตนะครับอบตเราก็ได้ริเริ่มทำเป็นกะเป็นแหล่งท่องเที่ยว ให้ชาวบ้านได้มาเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ น้ำนี่น้ำนี่ไหลตลอดปีเลยนะครับน้ำใสสะอาดมาก ก็ถ้าช่วงฝนตกก็อาจจะดำบ้างนะครับ แต่ถ้าช่วงอย่างนี้ก็ได้มานั่งชมวิวกันได้มา ไม่ต้องไปไกลนะครับอยู่บ้านเราใกล้ๆ ทุกที่ทุกพื้นที่ก็ จะมีแหล่งท่องเที่ยวอย่างนี้ทั้งนั้นแหละครับ เพียงแต่เรา ใส่ใจกันนะครับผมก็ดีใจมากเลยนะครับเพราะอยู่ห่างจากไร่แค่ ประมาณหนึ่งกิโลเมตรผมก็จะได้มา อยู่กับธรรมชาติอย่างนี้ อยู่อย่างนี้ ยามเราร้อน เราเย็นเราก็มาได้นะครับ มันไม่มีอะไรแล้วครับที่ว่าจะดีเท่า เราได้บำบัด ตัวเอง ได้บำบัดใจตัวเองแล้วให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าอืม แหล่งท่องเที่ยวหรือ สิ่งที่เรามีเนี่ยเราควร อนุรักษ์ไว้ให้ดีแล้วก็ อยู่คง ชั่วลูกชั่วหลานตลอดไปก็ขอบคุณหน่วยงานทุกหน่วยงานนะครับประชาชนทุกภาคส่วน ที่มาช่วยๆกันนะครับ มาดูแลตรงนี้แล้วก็ มาสร้างตรงนี้ให้ เป็นแหล่งท่องเที่ยวประจำตำบล ประจำอำเภอและต่อไปวันข้างหน้าถ้าเพื่อนๆมีโอกาสแวะมา ก็ยินดีนะครับ ไม่เสียแรงเลยที่ ได้ริได้ริเริ่มแบบ ลงเฟซลงอะไรแต่ ก็ขอบคุณนะครับ ทุกๆคนด้วยไม่ใช่แต่เพราะตัวเอง ที่ได้มีแหล่งท่องเที่ยวดีๆอย่างนี้ได้อาบน้ำชื่นใจอย่างนี้ ก็ขอให้มีแต่ความสุขนะครับ พรุ่งนี้เดือนใหม่ก็ขอให้มีแต่สิ่งใหม่ๆมีแต่สิ่งดีๆ